โอ้ผมร่วงเต็มเลย
โอ้ยซีนโกยแบบนั้นเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย
แล้วให้หนูทำไงอ่ะ
พี่เคยเห็นในคลิปมา
โหเก่งจังเลยอะพี่ <laughs> ตลกอะพี่เฮ้ยจมูกเขาโตมากเลยอะ
ไอเนี่ยชีวิตจริงมันชอบเที่ยวหมอนวด
พี่กินขนมยังไงเนี่ยเลอะหมดแล้ว
<laughs>
พี่ขนมเลอะหมดแล้วอะ
อ๋อ ทำอะไรผิดวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ว่าจะกินเพื่อดับอารมณ์ซะหน่อย จะเปิดยังไงล่ะทีเนี้ยพุ่งแน่เลย
มานี่มาเดี๋ยวหนูจัดการเอง
ทำอะไรอะซีน
ก็ถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะช่วยให้แรงดันที่พุ่งสูงอ่ะค่อยๆสลายตัวลงไปไงเสร็จแล้วอ่ะมันก็จะสงบลงพอเราเปิดน้ำก็ไม่พุ่งแล้ว ฮะ อะ
เฮ้ย จริงด้วยอ่ะ
เป็นไง
สุดยอดไปเลย
ไอพี่ป๊อปหนูบอกกี่ครั้งแล้วว่าไอ้เสื้อผ้าพวกนี้ทำไมไม่รู้จักเก็บดีๆแต่อีแค่นี้เรื่องง่ายๆนี่ทำไม่ได้เหรอโอ้ทำไมถึงวางทิ้งเรี่ยราดแบบนี้นี่ไม่เข้าใจเลย พี่ทำอะไรอ่ะ ตกลงทำอะไรของพี่เนี่ย
ก็ทำให้ซีนสงบลงไงจะได้ลดความโมโหของซีนเหมือนที่ดีดกระป๋องโค้กเมื่อกี้ไง อ้า
เฮ้ย อันนี้นั่งลง ชูแขนขึ้น เหนือหัวสูงสูง อ่ะจับไว้ เนี่ยแค่เนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย วิธีของซีนี่ดีจริงๆเลย